ผู้บัญชาการทหารเรือเผยผลสอบกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปางจากผู้เกี่ยวข้อง สองร้อยแปดสิบเก้า ปาก ยังไม่สรุปสาเหตุเกิดจากคลื่นลมหรือตัวบุคคล ตั้งสมมุติฐานหลายประเด็น รวมถึงสาเหตุหลักเมื่อน้ำเข้าเรือไม่สามารถสูบออกได้ทัน ทำให้เรือเอียงและจมลง ส่วนความคืบหน้าการกู้เรือที่จมอยู่ในระดับน้ำลึก สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ หวั่นทำให้เรือเสียหายเพิ่มขึ้น ส่งผลต่อวัตถุพยาน คาดใช้งบในการนำเรือขึ้นและนำเข้าฝั่งไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านบาท โฆษกพรรคภูมิใจไทยเผย ภูมิใจไทยอาจไม่เป็นองค์ประชุมในการอภิปรายตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เป็นการเตือน ห่วงฝ่ายค้านขุดเรื่องเดิมๆมาพูดซ้ำ เสียโอกาสประชาชน ดักคออย่าฉวยโอกาสซักฟอกรัฐบาล ต้องยึดกรอบสอบถามเสนอแนะ ควรเปิดโอกาสให้สสรัฐบาลร่วมใช้เวทีด้วย ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันสอบคดีสารวัตรซัวทำเต็มที่ไม่มีมวยล้มต้มคนดู เตรียมสอบประเด็นมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ มีนายพลอักษรย่อจอจานอยู่เบื้องหลังหรือไม่ แบงก์ชาติร่วมกับกระทรวงการคลังผนึกกำลังแก้หนี้นอกระบบ ส่งสัญญาณเปิดเพดานดอกเบี้ยเงินกู้สินเชื่อรายย่อยจากปัจจุบันไม่เกิน สามสิบสามถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เปิดรับฟังความเห็นคิดดอกเบี้ยตามความเสี่ยงลูกหนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ด้านผู้ประกอบการนาโนไฟแนนซ์เตรียมทบทวนแผนปล่อยกู้กลุ่มลูกค้าเสี่ยงสูงขึ้น โดยมองว่าต้องกำหนดระดับความเสี่ยงให้ชัดเจน สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าประธานาธิบดีสหรัฐเตรียมเดินทางเยือนโปแลนด์ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ เพื่อแสดงจุดยืนสนับสนุนยูเครนและพันธมิตรในโอกาสครบรอบหนึ่งปีของการทำสงครามกับรัสเซีย ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ประธานาธิบดีรัสเซียเตรียมแถลงต่อรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์